สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนเนาะตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่มาพบกับช่องลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคน ก็คือคลิปนี้ก็ดังที่ทุกคนเห็นอยู่ในปกคลิปหั้นแหละเนาะน้องลี่ก็สิมาเฮ็ดคลิป คอนเทนต์เกี่ยวกับ5ยูทูบเบอร์ไทยที่น้องลี่มักที่สุดเนาะทุกคน ก็คือ คนที่5ยูทูบเบอร์หรือว่า5ช่องที่น้องลี่เลือกมานี่ก็คือเป็นช่องที่น้องลี่หันติดตามทุกๆคลิปแล้วก็ติดตามมาดน แต่ก็บ่ได้หมายความว่าช่องอื่นหาน้องลี่บ่ได้เบิ่งเลยเนาะก็คือเบิ่งเนาะแต่ว่าเบิ่งแบบกดเบิ่งแบบคลิปใดที่มักเฉพาะมักเนาะแต่ว่า5ช่องที่น้องลี่ได้เลือกมานี่ก็คือเบิ่งทุกๆคลิปแล้วก็เบิ่งแบบบ่พลาดจักน้อยเลยเนาะทุกคนเนาะก็คือ ดังนั้นเลยเนาะช่องอื่นหันก็บ่ได้หมายความว่าบ่ดีหรือว่าบ่ดังเนาะอันนี้ก็เป็นความมักส่วนตัวเนาะบ่ได้แบบมีเจตนาใส่ร้ายป้ายสีแบบช่องที่เราบ่ได้คัดมาแล้วแบบบ่ดีซี้เนาะก็บ่แม่นเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นความมักส่วนตัวซื่อๆเนาะ น้องลี่ก็ได้คัดมา5ช่องด้วยกันเนาะ สำหรับ ช่องที่น้องลี่ได้ติดตามมาโดนเลยเนาะ ก็คือ ช่องที่5เนาะน้องลี่จะ ไล่มาจากช่องที่น้องลี่มัก มันจัดเป็นอันดับเนาะทุกคนเนาะอันดับ1เอาไว้สุดท้ายแล้วกันเนาะอันดับเริ่มอันดับที่5ไล่ลงไปหาอันดับที่1เนาะอันดับที่5ก็คือช่องพีทอีทแหลกเนาะทุกคนช่องอันพี่พีทอีทแหลกเนาะทุกคนก็น่าจะฮู้เนาะเราก็เป็นคนไทยที่แบบฟังชื่อช่องก็น่าจะฮู้แล้วเนาะว่ากินเก่งเนาะทุกคนเนาะก็คืออ้ายเราก็เป็นคนที่แบบกินเก่งสินะกินหลายกว่าคนปกติสินะแบบกระเพาะเราฮับ ได้หลายกว่าคนปกติเนาะก็คือก่อนที่น้องลี่สิฮู้จักหั้นก็คือ เราหั้นได้ไปออก ข่าวอยู่โทรทัศน์เนาะก็คือเราไปกินอยู่ ร้านอาหารหรือว่าอีหยังประมาณนี้เนาะแต่ว่าเราหั้นสั่งเกินขอบเขตเนาะก็คือแล้วก็เลยเฮ็ดให้มีอันคนหั้นอัดคลิปไว้เนาะแล้วก็เลยแบบมาเผยแพร่แล้วก็เลยเฮ็ดให้คนรู้จักลาวแล้วก็เลยเป็นฉายาพีทอีทแหลกเลยเนาะทุกคนเนาะสาเหตุที่น้องลี่มักหั้นก็คือลาวหั้น กินเป็นตาแซ่บ แล้วก็แบบกินหลายกินเป็นพิเศษกว่าคนอื่นนะทุกคนแล้วก็เลยเฮ็ดให้น้องลี่มักแบบยามเฮาหิวข้าวสินะแล้วน้องลี่ก็มักเบิ่งคลิปลาวเนาะ เบิ่งแบบซุมื้อเลยนะทุกคนบ่แม่นซุมื้อเนาะเพราะว่าลาวก็บ่ได้เอาคลิปลงซุมื้อเนาะเป็นแบบเว้นมื้อเว้นมื้อจั่งซี้เนาะแล้วลาวก็เอาลงเนาะแต่น้องลี่ก็ติดตามทุกๆคลิปเลยเนาะ ช่องของลาวตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม5ล้านกว่าคนแล้วเนาะทุกคนบ่แม่น5ล้านกว่าคนเนาะ7ล้านกว่าคนแล้วเนาะทุกคนเนาะโอเคอีกบ่ไกลก็คืออีกบ่โดนก็คือสิ8ล้าน9ล้าน10ล้านพู้นแหละเนาะทุกคนเนาะก็คือ คักเนาะ น้องลี่มักเนาะ ຊ່ອງຂອງລາວก็เฮ็ดสไตล์แบบกินแด่ แล้วก็ลิ้นเฮ็ดคอนเทนต์นั่นนี่แด่เนาะ ก็แบบบ่ได้กินลวดไปเลยเนาะ ก็คือเฮ็ดคอนเทนต์นั่นนี่เนาะ แต่ส่วนหลายก็แม่นกินเนาะทุกคนเนาะ โอเค นี่ก็เป็นช่องที่ 5 ที่น้องลี่มักเนาะ เดี๋ยวไปต่อช่องที่ 4 กันเลยเนาะ ช่อง SPD นั่นเองเนาะ ทุกคนก็น่าจะฮู้ดีเนาะ ก็คือผู้ฮ้ายโนหนึ่งตลอดกาลของเมืองไทยนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือฉายาของเพิ่นเนาะ หรือว่า SPD ย่อมาจากสไปเดอร์นั่นเองเนาะทุกคน สไปเดอร์ก็เป็นอ้ายสไปที่เป็นแฟนเอื้อยเก๋ไก๋สไลเดอร์เนาะ น้องลี่ก็ได้ฮู้จักมาจากช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์นั่นแหละเนาะ ตอนนั้นลาวก็ยังเฮ็ดช่องนำกันอยู่เนาะ น้องลี่ก็ได้ติดตามมาจากช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์ตั้งแต่น้องลี่หั้นฮู้จักประมาณ 3 ปีก่อนเนาะทุกคน แล้วก็เริ่มติดตามมาตั้งแต่นั้นเลยเนาะ แล้วก็จนตอนลาวเริ่มเฮ็ดทำอิดหั้น น้องลี่บ่ฮู้จักช่องของลาวเนาะ จนน้องลี่ได้มาฮู้จักอันช่องของลาวหั้นตอนอีหยังเกาะ มีอันเด็กติดถ้ำหั้นนะทุกคน เด็ก 13 คนติดถ้ำอันอยู่ไทยหั้นนะทุกคน น้องลี่กะ แล้วกะเห็นอันช่องอมรินทร์ทีวีบ่ หรือว่าช่องใดแหละ น้องลี่ก็บ่จื่อแล้วเนาะ ได้ถ่ายคลิปแบบยูทูบเบอร์ดีใจเมื่ออันเห็นเด็กออกจากถ้ำนั่นแหละ แล้วกะน้องลี่ก็ได้ติดตามมาตั้งแต่นั้นเลยเนาะทุกคน แล้วน้องลี่ก็ได้ฮู้มาตั้งแต่นั้นเนาะ สาเหตุที่มักช่อง SPD นี่ว่าก็คือลาวแบบเป็นโตของตัวเองเนาะทุกคน แล้วก็มีแบบการผจญภัยไปนำซี้นะ แล้วก็แบบเป็นโตของตัวเอง แล้วก็แบบติดตลกไปแด่เนาะ อันนี้ก็คือสาเหตุที่น้องลี่มักเนาะ น้องลี่ก็แบบบ่ได้มีเหตุผลว่าต้องมีเหตุผลนั่นนี่แบบมาเว้าจนว่ามันคือเหตุผลเนาะ มันบ่แม่นเนาะทุกคน มันก็มีเหตุผลเล็กน้อยเนาะ แต่ก็คือความมักส่วนตัวแล้ว โดยรวมแล้วก็คือความมักส่วนตัวหมดเลยเนาะทุกคน <coughs> โดยช่อง SPD เนี่ยก็คือปัจจุบันก็มีคนติดตาม 5 ล้านกว่าคนแล้วเนาะทุกคนเนาะ กะอีกบ่โดนก็น่าจะก้าวเข้า 6 ล้านแล้วเนาะ ตอนนี้กะใกล้ๆ สิฮอด 6 ล้านแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ 7 ล้านกว่าคนแล้วเนาะ เดี๋ยวไปช่องต่อไปกันเลยเนาะทุกคน ช่องต่อไปก็คือช่อง I Roam Alone เนาะทุกคนเนาะ ช่องนี้ก็เป็นช่องผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ ช่องผู้หญิงไทยคนหนึ่งเนาะ ที่ลาวแบบมีความสามารถพิเศษเนาะทุกคน ที่แบบเป็นผู้หญิงโตน้อยๆ ผู้หนึ่งแบบเลาะเกือบทั่วโลกอะนะทุกคน เลาะแบบไปประเทศนั้นไปประเทศนี้ ไปผจญภัยด้วยตัวเองหั้นนะเนาะทุกคนเนาะ น้องลี่ก็มีแฮงผลักดันมาจากลาวผู้หนึ่งเนาะทุกคน ที่มักแบบลาว แล้วก็อยากเป็นคือลาวเนาะ บ่ฮู้ว่าเฮาจะเป็นได้บ่เนาะ แบบถือว่าลาวหั้นเป็นผู้หญิงที่สร้างแฮงผลักดันให้ผู้หญิงหลายๆ คนเกิดอันความแบบความสามารถที่แบบเฮาบ่ต้องจำเป็นต้องอาศัยผู้นั้นอาศัยผู้นี้ เฮาจึงไปได้เนาะ โดยรวมแล้วเฮาสามารถไปด้วยโตของเฮาเองเนาะทุกคน ก็คือน้องลี่มักเนาะมักแบบนี้เนาะจากช่องนี้เนาะ ตอนนี้ผู้ติดตามช่องลาวก็2 ล้านกว่าคนแล้วเนาะนี่เดี๋ยวน้องลี่ให้เบิ่งหน่อยนึงเนาะนี่ เห็นบ่มันอาจจะเลื่อมๆหน่อยนึงเนาะทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยเนาะถ้าไผอยากเบิ่งก็ ไปติดตามได้เนาะก็คือคักเลยเนาะน้องลี่ก็มักเนาะ หรือว่าทุกคนก็อาจจะติดตามอยู่แล้วน้องลี่ก็บ่ฮู้เนาะอันนี้ก็คือความมักส่วนตัวเนาะทุกคน ก็คือมักนะมักแบบ ลาวก็เป็นคนที่แบบ กะงามเรื่องงามก็งามเนาะทุกคนแต่มักในความเป็นธรรมชาติของลาวแล้วก็แบบ นั่นแหละเนาะทุกคนในความที่ลาวมีความสามารถไปเที่ยวเกือบว่าทั่วโลกเลยเนาะทุกคนเนาะก็คือไปฮู้วิถีชีวิตนั้นนี่ วิถีชีวิตธรรมดาหรือว่าไป นั่นแหละไปทั่วโลกเลยน้องลี่ก็คือมักขนาดทุกคนก็คือ มีความใฝ่ฝันว่ามื้อนึงก็อยากเป็นคือแนวนั้นเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีโอกาสได้เป็นบ่เนาะ หั้นแหละนี่ก็เหตุผลก็บ่ปานใดเนาะทุกคนเนาะแต่ก็คือความมักส่วนตัวแหละเนาะทุกคนเนาะตามที่ น้องลี่คัดย้อนมาเนาะช่องไอลมเอโลนก็คืออยู่อันติดอันดับที่3สำหรับใจน้องลี่เลยเนาะ อันดับที่2ก็คือช่องพี่อันแน่ออนทัวร์เนาะทุกคนพี่อันแน่ออนทัวร์นั่นเองที่เป็น คนที่ สิว่าแนวใดวะ แบบ เข้ามาในเมืองล่องซานจึงเฮ็ดให้มียูทูบเบอร์ล่องซานในปัจจุบันนี้เนาะทุกคนช่องพี่อันแน่ก็อยู่ในใจของน้องลี่อันดับที่2เนาะทุกคนก็คือมากมากแหละน้องลี่หันตอนไออันแน่มาตอนทำอิฐหั้นนะน้องลี่บ่ได้ฮู้เลยว่าไออันแน่หันเฮ็ดถ่ายคลิปเฮ็ดหยังเนาะไปลง YouTube ลง YouTube มันได้เงินแนวใดน้องลี่ก็บ่ฮู้เนาะไออันแน่คือจุด เทียนที่เริ่มต้นที่เฮ็ดให้เฮาหันฮู้จักยูทูบเบอร์เนาะทุกคนเนาะฮู้จักยูทูบเบอร์ ว่าการเป็นยูทูบเบอร์หันแม่นแนวใดการอัดคลิปลง YouTube แม่นได้เงินแนวใดเฮาก็ได้ฮู้จักแนวนั้นเนาะก็คือ มาเริ่มเบิ่งคลิปของไออันแน่หัน ตอนน้องลี่อยู่ม.ใดเนาะไออันแน่มาหันน้องลี่ก็บ่จื้อแล้วเว้ย ก็โดนเติบแล้วเนาะ 3-4 ปีก่อนบ่หั้นแหละแล้วตอนนั้นน้องลี่ก็ยังบ่ได้ติดตามอ้ายลาวเนาะแต่ว่าเพราะว่าน้องลี่ยังบ่ทันมีโทรศัพท์เด้และอ้ายลาวก็มาถ่ายอยู่เฮือนน้องลี่น้องลี่ก็ได้เข้ากล้องนำหน่อยนึงเนาะอายแหละ หั้นแหละทุกคนจุดเริ่มต้นที่เฮ็ดให้เฮา ฮู้จัก YouTube อ้ายแน่ก็แบบ เราก็เป็นคนหนึ่งที่คล้ายคือช่องไอลมเอโลนเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบไปเรียนรู้วิถีชีวิตนั่นนี่ของแต่ละเขตแต่ละแขวงแต่ละท้องถิ่นแต่ละชนเผ่าเนาะก็คือมากๆเลยเนาะตอนนี้ช่องไอพี่อันแน่ออนทัวร์ก็มีผู้ติดตาม 800,000 กว่าคนแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวให้น้องลี่เอาให้เบิ่งเนาะ นี่เห็นบ่ทุกคนเนาะ นี่เนาะช่องอันแน่ออนทัวร์เนาะน้องลี่ก็มาก สาเหตุที่มักกันนั่นเลยเนาะทุกคน ก็คืออ้ายอันแน่เป็นคนที่เฮ็ดให้เฮาฮู้จักช่อง YouTube ฮู้จักยูทูบเบอร์ฮู้จักการอัดคลิปลง YouTube การเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดให้เฮากล้าแสดงออกเนาะก็คืออ้ายอันแน่เป็นจุดเริ่มต้นของยูทูบเบอร์ล้องชานแล้วก็ของหลายๆคนอยู่ในทางประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยหรือว่าประเทศอื่นๆนำเนาะทุกคนเนาะก็คือถ้าอ้ายอันแน่บ่มาเฮาก็คือสิบ่ได้มานั่งเว้าหน้ากล้องให้ทุกคนเบิ่งในปัจจุบันนี้เนาะถ้าไผมักถ้าไผทุกๆคนที่มาติดตามช่องน้องลี่ก็เกือบว่า 90% หรือว่า 100% เนาะที่เป็น FC อ้ายอันแน่แล้วก็มาติดตามช่องน้องลี่เนาะจังใดน้องลี่ก็ขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตามน้องลี่โอเคเดี๋ยวไปผู้ที่หนึ่งผู้ที่สุดท้ายผู้อันดับหนึ่งของใจน้องลี่ในตั้งแต่โดนจนมาฮอดปัจจุบันนี้เลยเนาะก็คือพิเศษพิโซสำหรับน้องลี่แฮงเนาะทุกคนนั่นก็คือช่องเก๋ไก่สไลเดอร์นั่นเองเนาะทุกคนเนาะนี่
นี่
เห็นบ่ทุกคนจนปัจจุบันนี้ช่องเก๋ไก่สไลเดอร์มีผู้ติดตาม15 ล้านปลาย15 ล้านกว่าคนแล้วเนาะทุกคนเนาะ15 ล้านกว่าคนแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยเนาะน้องลี่ก็มักมากเลยทุกคนมักแบบบ่ฮู้แนวสิบอกนะอันนี้แบบหลานก็ได้แบบมักแบบบ่มีเหตุผลนะทุกคนก็คือมักมากแหละเหตุผลสำหรับใจน้องลี่หั้นว่าน้องลี่ก็แบบมักในที่ลาวเป็นโตของตัวเองแล้วก็แบบเป็นโตของตัวเองสูงหั้นนะมีความเป็นโตของตัวเองสูงแบบกล้าแสดงออกหั้นนะทุกคนจุดเริ่มต้นที่น้องลี่ได้เริ่มติดตามหั้นก็ดังที่บอกไปในช่อง SPD แล้วเนาะทุกคนน้องลี่ก็ได้ฮู้จักมาจากโทรทัศน์แล้วก็มาเริ่มติดตามเริ่มน้องลี่ก็มีความฝันว่ามื้อนึงก็อยากเฮ็ดอยากอันเป็นยูทูบเบอร์เนาะแต่น้องลี่หันบ่ฮู้ตอนน้องลี่ติดตามช่องเก๋ไก่สไลเดอร์หั้นนะน้องลี่หันบ่ฮู้ว่าอันการที่อัดคลิปลงขึ้นลาวหั้นนะแม่นเฮ็ดแนวใดหั้นน่ะน้องลี่หันบ่ฮู้น้องลี่ก็ได้แต่เบิ่งคลิปแล้วก็แบบเหียนเว้าสินะแต่ก็บ่ได้อันบ่มีผลประโยชน์นะเนาะทุกคนก็คือแบบเฮาบ่ฮู้เด้เนาะจนอ้ายแน่มาพุ่นแหละน้องลี่จึงฮู้เนาะอันนี้ก็คือช่องนี่นะช่องเก๋ไก่สไลเดอร์นี่นะถึงน้องลี่สิติดตามหากะติดตามหั้นนะหากะติดตาม3 ปีก่อนเนาะลาวเฮ็ด YouTube ได้ประมาณ4 ปีปลายเนาะทุกคนเนาะถึงน้องลี่สิติดหากะติดตามได้ประมาณ3 ปีปลายหั้นกะน้องลี่ก็ไปเลื่อนเบิ่งคลิปไปเลื่อนเบิ่งคลิปหมดทุกคลิปตั้งแต่ลาวเฮ็ดคลิปทำอิฐเลยนะทุกคนความว่ามักหั้นนะไปเบิ่งเลื่อนเบิ่งหมดนะคลิปแต่ละคลิปหั้นนะคลิปแรกที่ลาวเฮ็ดกะแม่น cover เพลงกับแฟนเนาะทุกคนเนาะ cover เพลงกับ SPD นั่นเองช่อง SPD หรือว่าพี่สไปเดอร์นั่นเองนะทุกคนนะ ໂອເຄທຸກຄົນ ນີ້ກໍເປັນຄວາມມັກສ່ວນຕົວເນາະ ແບບມັກ ມັກ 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 ມັກແບບບໍ່ມີເຫດຜົນນະທຸກຄົນ. ບໍ່ຮູ້ວ່າທຸກຄົນຊິມັກບໍ່ເນາະ ແຕ່ວ່ານ້ອງລີ່ມັກຢູທູບເບີໄທຫ້າຄົນນີ້ທີ່ນ້ອງລີ່ເວົ້າມານີ້ ນ້ອງລີ່ไม่อยากจะพูดเลย ຄືມັກ ມັນເປັນຄວາມມັກສ່ວນຕົວນະທຸກຄົນ ມັນເປັນຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ເຮົາໄດ້ເບິ່ງແລ້ວເຮົາຜູກພັນນະ ເຮົາຕິດ ເຮົາອອກບໍ່ໄດ້ນະທຸกคนนะ สำหรับผู้ใดมักຊ່ອງใดกะสามารถคอมเมนต์บอกด้วยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน นี่ก็คือ 5 ยูทูบเบอร์ที่เราชอบมากๆในประเทศไทยนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราดูแค่ 5 ยูทูบเบอร์ หรือว่าหลายๆยูทูบเบอร์ของประเทศไทยนะคะ ส่วนมากก็คือดูของประเทศไทยเลยนะคะ ของลาวก็จะเป็นอีกบางส่วนนะคะที่เราดูนะคะ แต่ส่วนมากก็คือของประเทศไทยหมดนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย.